เสียงความสงบมันเป็นแบบนี้นี่เอง Hi, my name is Jerry and this is my journey. รอบนี้ผมขับรถหนีกรุงมา day trip พักใจที่แพกาญ The FloatHouse River Kwai มาช่วงหน้าฝนก็ได้ feel สดชื่นชุ่มใจไปอีกแบบนะครับ อยากลองนอนแพวิลล่ามานานแล้ว เปิดไปครั้งแรกคือแบบโอ้โห มันโออา cozy มากๆเลยครับ ต้อนรับด้วยเตียงมุ้งใหญ่กลางห้อง ให้ feel โรแมนติกสุดๆ ไปเลยแหละครับ การตกแต่งเขาก็จะมีความบูติกลูกครึ่งไทยบาหลีหน่อยๆ ไวน์ snack bar กาแฟเขามีให้ครบ ห้องน้ำเนี่ยใหญ่เหมือนเป็นอีกห้องหนึ่งเลยนะฮะ ให้บรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติ อาบน้ำแบบ open air กันไปเลย และไฮไลท์คือระเบียงริมน้ำนี่แหละครับ จะใช้คำว่าวิวร้อยล้านก็คงไม่เกินจริงสักเท่าไหร่ ถ้าอยากหนีความวุ่นวายของเมืองกรุง แล้วให้ธรรมชาติเยียวยาเนี่ย ผมว่าแพกาญก็เป็นอีกตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับ ให้เสียงธารน้ำมาชะล้างความเครียด แถมยังมีเสียงสายฝนมาทำให้เราจิตใจสงบอยู่กับปัจจุบัน ยังไม่นับห้องที่มีความสะดวกสบายครบครันแบบไม่ต้องถามหาอะไรเพิ่มเติมอีก ถ้าให้ติก็คงมีแค่ทางขึ้นลงที่มันสูงใจหวิวไปหน่อย นอกนั้นผมว่าการชาร์จใจด้วยแพกาญเนี่ย ก็เป็นประสบการณ์ day trip ที่เติมเต็มสุดๆ ไปเลยแหละครับ เพราะมันทำให้เรารู้ว่า